หลับในไม่ใช่เรื่องเล็ก ห้ามฝืนเด็ดขาด มาดู 6 วิธีแก้ง่วงขณะขับรถที่ได้ผลจริง 1. แวะจอดงีบสั้นๆ 10-15 นาที วิธีที่ดีที่สุดคือการจอดพัก แล้วงีบสั้นๆ เติมพลังให้สมอง ไม่งั้นขับต่อคือเสี่ยงหลับใน งีบได้แต่ไม่เกิน 20 นาที 2. ดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มคาเฟอีน คาเฟอีนช่วยกระตุ้นระบบประสาททำให้ตื่นตัวชั่วคราว แต่อย่าใช้แทนการพัก รอประมาณ 20 นาทีให้กาแฟออกฤทธิ์ 3. เปิดเพลงจังหวะเร็วหรือร้องตาม เปิดเพลงจังหวะเร็วๆ แล้วร้องไปด้วย จะช่วยกระตุ้นสมองและคลายเครียด 4. เคลื่อนไหวร่างกาย ขยับมือขา อย่านั่งนิ่ง ลองหมุนคอ ยืดแขน ขยับไหล่ จะช่วยให้ร่างกายตื่นตัวขึ้นได้ 5. เปิดกระจกให้ลมเข้าหรือแอร์เย็นจัด ลมเย็นช่วยกระตุ้นระบบประสาท บรรเทาอาการง่วงได้ดีชั่วคราว 6. คุยกับเพื่อนข้างๆ ถ้ามีเพื่อนร่วมทาง ลองชวนคุยเรื่องตลกหรือเรื่องที่ต้องคิด จะได้ไม่ง่วง หลับในไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าเริ่มง่วง จอดพักดีที่สุด ปลอดภัยไว้ก่อน